สวัสดีค่ะทุกคนสวัสดีตอนค่ำๆนะคะ ประมาณ5 โมง 6 โมงเย็นของ วันที่1 พฤศจิกายน 2566 นะคะเป็นไงบ้างรัฐบาลไทยกับออมสินนะคะรัฐบาลไทย ออมสินของแอดเข้า 4884 เนาะตัวเจาะนะคะ ตัวเจาะของแอดให้ไปนะคะ 4884 แล้วก็ มารัฐบาลไทยเข้า 3663 นะคะตัวเจาะของแอดเหมือนเดิมนะคะรัฐบาลไทย ส่วน 3663 นะคะ ฝา M100 นะคะฝา M100 ได้ให้ตัวนี้นะคะแอดไม่ได้ลง <laughs> แอดไม่ได้ลงใน YouTube ให้นะคะแต่ว่าในกลุ่มแอดลงให้นะคะตัวนี้ 633 นะคะทุกคนเห็นไหม 633 นะอ่ะทีนี้เรามาดูลาวพัฒนานะคะลาวพัฒนาวันนี้ ตัวเด่นแอดให้ 025940 วิ่งรูด 4 กับ 0 วันนี้แอดให้ฟัน 4 นะคะฟัน 4 จะวินในตารางก็จะมี 9229 9 2552 9449 5005 4774 7007 8118 9009 บนก็จะมี 0099 นะคะแล้วก็ 55 ตัวเจาะก็จะมี 9229 9559 9449 แล้วก็ 8118 นะคะ วันนี้น่าจะไม่มีตัวฟันแอดไม่กล้าฟันนะ ลาวพัฒนาแอดไม่กล้าฟันนะคะหรือใครจะฟันสีก็ได้นะคะทุกคน ประมาณนี้ โอเคค่ะโชคดีกันทุกคนนะคะร่ำร่ำรวยๆทุกคนจ้า